สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ทุกคนครับมือนี้ครับมาพบปะกับบ่าวเหลิมใจคนเดิมนะครับ มือนี้ครับสิพามาเที่ยวบ้านครับ
เพิ่มเติม เพิ่มเติมคือทางแดง
มาเที่ยวบ้านผมเองครับ นี่แหละครับคำว่าช้างเผือกอยู่ในป่าใหญ่ครับผม
นั่งดีๆเด้อ
อันนี้คือ อันนี้คือภูมิประเทศนะครับ อันนี้คือหนทางเขาบ้านผมนะครับ
โอ้โอ้โอ้
มากับพร้อมกับสาวสวยนะครับ แนนวัญญพรครับผม
พี่น้องบอกเข้าว่าเป็นบ้านที่เจริญแล้ว เขากับเข้าใจว่าทางก็คือสิลาดยาง
เออ
นะคะ มาหอดแล้วจังได้จังตัวกันมาอยู่โขกอยู่ป่าแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าได้รวมตัวมาแล้วก็สิไปให้สุดค่ะ แล้วหยุดที่ทางดินแดง
นะ พร้อมกับโชเฟอร์ของเรานะฮะ
เออ
จานตองจานตอง
โอ้
เลยทางเลยทางเลี้ยวแล้วจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวหอดแล้วหอดแล้วโอ้ยหมา
ฮอดสวนแล้วครับ วันนี้พาไปชมสวน
ไปนี่แล้ว
ชมสวนหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็สวนผสมผสานต่างๆนะครับเนาะ
ถ้าหมาดำ เป็นตาสร้างใช่วะ เขาสิไปอุ้มเอามันมา
คุณนะครับ อีแม่อีแม่ข่อยกำลัง
โอ้ โอ้จอดนี่ละเฮา
คุยรี่คุยจ่อยอยู่
จอดนี่ละ
ลงไปเลยคุณ
เดี๋ยวให้เขาไปเอามาก่อน
ว่า
จอดจอดให้เขาลงนี้
มาผู้ใดมาเขาเจ้าไหม
เอามันก็หมาเขาเขาเขาก็ไม่ได้เอาเมื่อเพื่อนไหม
ว่า เมื่อนี้พามาชมสวนครับ
ว่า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 
มาชมสวนครับ อันนี้คุณยายกับคุณแม่ครับผม สวนเอ้ยกล่องไหม รอใช่ปะ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ย่านโควิด
หลานชาย
อันนี้ อันนี้คุณยายครับ คุณยาย
ยาย
มาผู้ใดน่ะหมุนแล้วออกไป
จักหมาไผอ้วนค่ะ
มามีร่มปะ
อ้วนจักคน
อันนี้คุณแม่ครับ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
ว้ายมันสิมายำของอยู่นี่
กำลังหัวผักอยู่ เอาออกแม่ มาผู้ใดครับ
มาละ โอ้อี
พามาชมสวนครับ มาอย่าล่มคือ
เอ้ยเจ้าอ้วน
โอ้ย อันนี้มา
โอ้ยอ้วนค่ะ
มาได้ใส่แล้วเนี่ย
จักมาเลย นะคะว่า ท่านยังนี่
ไม่รู้กัน
อ้วนนะ
อันนี้เป็นเป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสู้ทุกคนครับ พอครับเหลืองใจคนเดิมนะครับ อันนี้เป็น หน่อไม้ฝรั่งครับผม เป็นมือนี้พามาเยี่ยมชมแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่ครับ เป็นต้นจังซี่นะพี่น้องหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งเขาเป็นต้นจังซี่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้มันบ่แตกหนอนะครับ เหลือแค่ต้นนี้อยากแห้งได้หน่อยนะ ช่วงนี้มันอากาศมันก็จะแห้งๆมันก็จะบ่แตกหนอครับ เอามาทดลองปลูกหาสิบต้นครับ ปรากฏว่ารอด ตายประมาณ
อ้วนครับ
ตายประมาณไอ้ประมาณสิบต้นครับ คือเอามาลองผิดลองถูกเบิ่งซิ เพราะว่า เขาก็บ่เคยเห็นเนาะเคยเห็นแต่ในช่อง YouTube นะครับ หน่อไม้ฝรั่ง ตามสภาพนะครับพี่น้องนี่ตอนแรกดินมันเป็นดินที่ แห้งที่นี้มากๆเลยครับ พี่น้องครับ ไปเบิ่งบักพริกครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งสวนบักพริก เนี่ย อันนี้ หมักเล่นหมักเล่นมะเขือเทศโอ้ อันนี้คือมะเขือเทศครับ กำลังกำลังไอ้ เขียวๆอยู่ครับมันได้สุกปานใด อันนี้คือเขาเป็นสวนผสมผสานนะครับ คือเฮ็ดไว้นะครับกับ
ผสมระหว่างหญ้ากับผัก
<laughs> เฮ็ดไว้กับเฮ็ดไว้กับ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 อีแม่เนาะคือว่า
อ่า
เฮ็ดไว้ซ้ำ
โอ้
อันนี้นะเวลาเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ก็ได้มาเบิ่งจั่งซี้นะครับก็อยาก
อืม
พอได้เบิ่งได้แยงนะครับ
ไป
พาเบิ่งอันนี้แปลงผัก เบิ่งแปลงผักอันนี้ก่อน แปลงแปลงผัก
ใส่
ฮะ เว้ย
นี่โอ้ยเหยียบยำมาแล้ว
ยังก็
อืม
<laughs> นี่ครับว่าเบิ่งไอ้แปลงผักไอ้หอมป้อม บ้านจะเอิ้นหยังนี่
หอมสิ
อันนี้ภาษาไทยเขาเอิ้นผักชี ถอยถอยนี่ยำๆมันนี่เอาซี่บ้าน
ยำอีหลีแล้วมา
บ้านเขานี่นี่
อ้วน
บ้านเขาเอิ้นหอมป้อมนะครับ นี่ มี
<laughs>
มีกลิ่นหอมครับ หอมมัน
อืม
ถ้าเบิ่งแปลงทางพี่
ไปย่างไป ไปเลยไปเลย
มาครับมา ตามมา เบิ่งคุณแม่คุณยายเล่าหดสวนอยู่
อืม ได้น้ำ
ย่านโควิดน้ำลูกไส้
ไม่ยาน
<laughs>
กอดกอดพักแม่
มื้อแลงสิบ่ได้นอนอยู่อั่นหน้าติ
เลี้ยงกินข้าวเลี้ยงซะก่อนนี่ยังไงแม่
อืม
เดี๋ยวไก่ว่าต้มนะไก่ไก่เกียดนี่วะ
โอ้ย
เอาเอามันสิเหยียบผักแม่
เอาหนีแน่หมากับอะไรมาผู้ใด
มาไผยน
จักมานำเสย้
โอ ยเป็นหยังเอาปวด
มาครับมา
นี่แม่โหดผัก
แม่เอาผักมีผักยังแม่ มีผักยังแหน่กันแนะนำแหน่เนาะ
มันบ่มีแม่บ่ได้ปลูกผักแม่
อ๋อ
เอา
แต่เจ้าโหดผักยัง
อันโหดอยู่นี่แม่แม่
หอมกับผักคะน้ามันกำลังสิ
เออ เออ
อ่า
งามมันบ่ได้
เออ
น้ำแม่ คือมันกวนมักไข่
เออมัน
ค่อยได้อยู่
บ่ย่านคน
บ่ค่อยได้อยู่เฮ็ดว่าซั่นเนาะว่า
เอาไปชม
ไปชมสวนบักพริก
ไปชม
บักพริก
อ่า
เก็บเอาน้ำเด้อ
บักพริก
เก็บไปตากน้ำ
อันนี้เป็นบักพริกครับ พริกชี้ฟ้าบ้านข่อยเอิ้นพริกก้นสั้นว่าซั่นผู้เฒ่าว่า
เอ
<laughs> แม่นบ่ยายพริกพริกก้นสั้นบ่ยาย
อ
ผู้เฒ่าว่าเนาะอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าครับบางคนก็เอิ้นพริกแดงครับ
เออ
มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
เออ หุ่น
กินแล้ว
ต้นนั้นต้นนั้นเริ่มหมากเริ่มแดงแล้วนั่น
เผ็ด ใส่มา
หมากแดง
มอนต้นม่อนบ่
บ่แม่นพริกนี่แม่นี่ นี่ว่าเห็นมาว่าปิดบ่ปิดเอาติ
บ่
พุ่นพุ่นนั่นก็แดง
จะดูไอ้ไอ้นี้
อันนี้อะไร
มัลเบอรี่ครับ
มัลเบอรี่
เอาเข้ามาไกลเบิ่งครับ ต้นมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนนะครับอันนี้คือ เฮาบ่ได้เฮาเฮาบ่ได้มีเวลาโน้มกิ่งมันลงคือเฮาตัดออกพอตัดปุ๊บนี่ยอดยอดมันสิแทงออกมาครับพร้อมกับหมากเลย
อืม
นี่อันนี้มันยังเป็นหมากน้อยๆอยู่มันความยังมีขนอยู่เนาะ
เออ
ถ้าเกิดว่าหมากมันแดง
นี่นี่นี่เห็นแล้ว หมากมันมันเริ่มแดงแดง
อ่า
อืม
ถ้ามันนี่เป็นแดงๆมันสิมีรสชาติที่เปรี้ยวนะครับถ้ามันออก ดำอมแดงนี่มันมันสิเป็นเปรี้ยวอมหวาน
อืม
ถ้ามันเป็นดำเลยนี่คือหมากที่มันสุกแล้ว
อันนี้พันธุ์หยังนี่
พันธุ์ไอเชียงใหม่เชียงใหม่หกสิบครับ อันนี้สร้างมาจากไอ
โอ้
ผมสั่งมาจากทางเน็ตอินเทอร์เน็ตเนาะสั่งมาจากอยุธยา
อืม
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์เชียงใหม่มันมีพันธุ์เชียงใหม่พร้อมกับกำแพงแสนนี่ที่ประเทศไทยที่เขานิยมปลูกนะครับ
อืม
ถ้าเป็นต่างประเทศมันก็สิแพงแหน่หน่อยก็บ่บ่บ่มีเงินนำเขานะ
<laughs>
<laughs> มันต้นนึงมันก็หาร้อยจังซี่นะผมก็บ่กล้าซื้อกัน
โอ้ อ่าพื้นที่เท่าใดนี่สวนแปลงนี่
พื้นที่ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ สามไร่ครับสามสามไร่
สามไร่
บ่พื้นที่เฉพาะที่เฮาทำกินนี่ไหม ถ้ารวมถ้ารวมแปลงมันสำปะหลังตรงข้างนี้ก็ มันก็สิเป็นสี่ไร่ครับ
อ๋อปลูกมันพร้อม
แม่นปลูกมันประมาณไร่หนึ่งเนาะครับ
ปลูกมัน
ก็สิมีหน่อไม้ฝรั่งมะเขือเทศมะฮุ่งตะไคร้
อืม
มีกล้วยเนี่ยปลาปลายครับ ก็มีพริกมีต้นต้นม่อนต้นมะม่วง
คือคือปลูกผสมปลูกหลายอย่าง
แม่นครับ ปลูกผสมผสานหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง ว่าไงเป็นสวนสะปะสะปะนี่ย่อมาจากสเปสปะครับสเปสปะคือปลูกไปทั่วทีป
มาผสมงามเด้ นั่น ใส่อันนี้ก็ได้ใส่อันบัว
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 ส้มสวน
บางนี่ก็จังแม่นอ้วนเนี่ย เนี่ยเนี่ยแบบใดเนี่ย
หยุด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 มันสิยังไปตู้เพิ่นน่ะ
หยุดเลย หยุดเลย มาแต่ไสนี่
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นใบไผ่ตู้ หรือว่าใบแมงลักนะครับ อันนี้เป็นใบแมงลักครับ ใบแมงลัก อันนี้ก็สิมีเนี่ย มัลเบอรี่นะครับที่ที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้ตัวนี้เป็นพันธุ์เชียงใหม่หกสิบครับ
ที่จะหันใจ
จะมีมีต้นมะพร้าวพร้อมครับพี่ไอพี่น้อง ต้นมะพร้าว
อย่างผ่านกล้องนะ
อันนี้ อันนี้เป็นต้นขจร ต้นขจรหรือว่า บ้านเฮาเอื้นดอกคิกครับ ต้นขจรว่าดอกคิกมีฝรั่งครับ มีมะฮุ่งครับ มะฮุ่งต้นมะมี่ครับ ต้นขนุนเป็นเอ่อเป็นพันธุ์ ท่องประเสริฐอ่าท่องประเสริฐหรือโชคประเสริฐนี่นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันที่ผมซื้อมาเนาะตอนนั้น อันนี้เป็นสวนคาอันนี้เป็นขาเหลืองนะครับเหลืองจริงๆครับใบก็เหลืองครับ <laughs> นี่เป็นคาเหลือง อันนี้เป็นกระท่อมน้อย <laughs> กระท่อมน้อยผมเฮ็ดว่าท่านแล้วอยู่พี่น้องอันนี้ฝีมือผมล้วนๆเลย คิดเองทำเองนะครับ หนึ่งสมองสองมือนี่นะครับเป็นไม้ไผ่แต่ว่า ข้างบนนี่เป็นโครงสร้างไม้จิกไม้กรุงหรือว่าไม้ต่างๆนะครับ เฮ็ดหลังน้อยๆพ่อได้มานอนเฝ้าสวนครับ ต้นกล้วยนะครับ เอาหนีอะไรมันมี <laughs> ฝั่งนี้ก็สิเป็น ผักชะอมครับ ชะอมหรือว่าผักขาครับ อันนี้ผักขาเนี่ยผม สั่งมาจากจังหวัดสกลนครนะครับอันนี้คือ สั่งมาจากจังหวัดสกลนครผักขาคือตอนนี้มันวันปงครับ สงสัยแม่แม่เล่าเพิ่งตัดไปเนาะครับ ยี่สิบต้นครับผักขาหรือว่าชะอมเฮาเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตะไคร้นะครับ ตะไคร้แล้วก็บักซีดาบักซีดากำลังเป็นดอก เพิ่งเบิดสุดไปค่ะนี่บักซีดา ฝรั่งกิมจูนะครับเสียบเสียบของเขาอยู่ดี ต้องยอมรับเลยว่ามันเสียบอีหลีฝรั่งกิมจูนี่ มันสิรสชาติมันสิหวาน หวานแล้วก็น้ำเขาจะหมด ข้างล่างก็จะเป็น มะม่วงครับข้างล่างจะเป็นสวนมะม่วง
คือเป็นมา
มันเป็นดอกอะไรตัวนี้ นี่ครับ อันนี้คือเราปลูกสเปซสปาปนกันครับ มีทุเรียนพร้อมครับพี่น้องต้นหนึ่งครับ เห็น ทุเรียน รอดเสยพี่น้อง <laughs> ซื้อมาต้นละหกสิบบาท รอดเสย ต้นทุเรียนต้นหนึ่ง เป็น แม่บ้านเพิ่นมักนะก็เลยเอามาปลูก
เฮาสิเลือกปลูก หมากที่เฮามักกินผักที่เฮาได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
แอนถูกต้อง
ได้ใช้ได้กิน
ตัวนี้จะเป็น
เฮามักกินหยังเฮาก็สิปลูกอันนั้น
มะม่วงครับมะม่วงพันธุ์ไอ้น้ำดอกไม้ครับ ดอกน้ำดอกไม้สีทองครับตัวนี้ นี่ครับ กำลังเป็นหมากพี่น้อง
ถ้ากดไทยได้พร้อมเลยเด้
เออ น้ำไอ้กำลังเป็น
ถ้ามันกลับมาอีกแล้ว
น้ำดอกไม้สีทองนะครับกำลังเป็นหมาก
มันกลับมาอีกแล้ว
อืมใบมัน
ก็อยาก เอาหนึ่ง
ข้างล่าง ตัวนี้ก็สิเป็นมันก็อยากแห้งแล้งนิดหน่อยเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นสวนมะเขียบสวนมะเขียบคือตอนนี้มัน ใบมันหล่นครับ แล้วก็มันแรงแห้ง ผมเดินสายน้ำยศให้อยู่ สวนมะเขียบต้องมาทายหน้าฝนครับมันยังสีงามเนาะ นี่ คือตัดแต่งกิ่งแล้วครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วมันกำลังโปงยอดเนาะสวนมะเขียบนี่ เป็นไข่ตั๊กแตน นะใบมันหล่นได้ยังนี่ เนี่ย สวนมะเขียบครับ
เขานี่เราไปอุ้มมันมา
เนี่ย
ก็เลยอยู่แต่นั่งพุ่นล่ะเขาไปอุ้มมันมา
กำลังปรุงเนาะพี่น้อง
อ๋อ โอ้ยามนี้มันสิทิ่มใบ
ก็ แมนครับย่ามนี้มันอยู่ทิมใบคือว่า
อันนี้ลงจากต้นมันก็ดี
มะเขียบตัวนี้ประมาณสามร้อยกว่าต้นครับ เนื้อที่ก็เกือบเกือบไร่แหละพี่น้อง เกือบไร่ หรืออาจจะเป็นไร่กว้างๆเหรอคือ แบบมะม่วงกะ นี่ละบ่หลายบ่หน่อยบ่หลายครับกับพ่อมีพ่อใส่ก็ พ่อได้เบิ่งในแง่งแหละครับพี่น้องอันนี้กล้วย ต้นกล้วยก็มีต้นมะเขือก็มี ต้นมะฮุ่งเด้อนี่อย่าบอกไอ้พ่นนี่มะฮุ่ง
หอม เออ หอมหยัง
ยังวะ
จะว่าหอมดอกมะม่วง
เออสิแม่นเพื่อ
อืม
นี่ครับ
อีหลีหอมดอกมะม่วง
ดมดอกม่วงครับ
หอมอีหลีไหม หอมคือจังดอกหอมอัน
เอาแล้ว
ดอกหอมเด็กนะแม่
มันหอมเป็นน้ำหวานคือยังน้ำหวาน
ดอกอิหยัง มันหอมไกลๆนะ ดอก
ดอกเรียตีป่ะ
โบแมน ดอกอัน บ้านเขาเอิ้นดอกหยังวะ หอมขามบ้านขามตำบลพุ่นเด้
จักเดียว
บ่แม่นดอกแก้วแม่อันต้นใหญ่ๆแม่เขาเอิ้นดอกหยังเนาะ
ดอกอิหยังดอก
เนี่ยลืมชื่อมันแล้ว
ดอก แม่แม่ แม่มาหุ้งต้นนี้แม่นจักปีแม่นสี่ห้าปีแล้วบ่เฮ้ย บ่หุ้งบ่หุ้งโพ่นนี่อีหลี
โอ้ ต้นนี้คือ
อันนี้รุ่นรุ่นบุกเบิกของสวนเลยครับนี่ นี่คือรุ่นบุกเบิกของสวนเลย จะมีต้น ต้นมะรุมหรือว่าบ้านผมเอิ่นผักอีหุ่มครับ อืมหัดขวดโซดาบัดนี้ มันไผมากินเนาะ <laughs> นี่ครับ ผู้ซอยผู้ซอย หดน้ำต้นไม้ให้
เราต้องผสมโซดาจักหน่อยเพื่อความนัวของหมากมัน
เพื่อความนัว แต่ว่าหมหุ้งแต่ว่าหมหุ้งซุ่มนี่มันอยู่ในโดดดีเลย
เออ
ลมแล้วมันก็
มันมันเบิ่งว่ามันอีม่วงตัวนี้
ลุกขึ้นมาใหม่นะ นี่ต้นผักอีหุ่ม นี่ครับมะม่วง โอ้แสดงว่าผลผลิตปีนี้ก็เป็นที่น่าน่าพอใจยังไงครับ
แต่ว่าดอกมะม่วงมันคือหอมหอมมันพันธุ์หยัง
มันเป็นพันธุ์ไอ้พันธุ์น้ำดอกไม้สีทองไหม
บอก ดอกมันหอมอีหลี
เพราะ เพราะมันเป็นหมากมาปุ๊บตอนแรกที่เป็นสีเขียว พอท่านในหอดโศกสำหรับมันเป็นสีทอง
กินจะ
ก็มีกล้วยแน่ป้าไปครับคือปลูกผสมผสานกันในรถเนาะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้วย <laughs> นี่นะครับปลูกแบบออร์แกนิกของแท้ <laughs> ปลูกแบบ ออร์แกนิกของแท้เลยพี่น้อง นี่ครับต้นมัลเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนนะครับ
แต่พ่อแม่ซื้อให้ เข้าไปซื้อ
ช่วงนี้มันไม่ได้ริดใบหรอก ก็จะมีมะม่วง ตัวนี้จะเป็นโชคอนันต์ครับ โชคอนันต์ ก็จะมีมะระด้วยมะระ เนี่ยภูมิใจเสนอนี่ สีป้อมหอมป้อมหอมสีครับ ครับ เอาคือว่าเปิดน้ำหัวทำไมฝรั่งให้ข่อยเนี่ย แม่แม่ฝ้าบิดแม่ หดเนาะ
เขาอยู่ตรงนี้เขาหดมันมาฝรั่งนี่
เดี๋ยวบิดออก มะเขือเทศครับ
เลนเลนหน่อย
นักเรียน
เอาไปกินกับแจ่วกับแซ่บ
เดี๋ยวยาย เอาซื้อไปนะ เฮ็ดน้ำกัน ใช้ระบบ autopilot นี่ <laughs> คือระบบระบบ autopilot นี่ครับมาเปิดวันนี้ ต่อต่อสปริงเกอร์ไว้แล้วนะน้องใหม่ฝรั่ง
เอ้ยอันต่อไปดอกวันนี้
เรียบร้อยแล้วยาย เรื่องวันนี้นั่น นั่นดี
อ้าวเตียง
นี่ครับเป็นระบบ autopilot <laughs> เป็นระบบไม้จาหลอดพระเอิญนะ อันนี้เป็นสวนไม้ฝรั่ง ลงลงหาสิบต้นคือลงทดลองซื้อนะครับ ตอนตอนนั้นลงเขาเขาลงมาเดือนเมษายนสอง เออ เป็นแรงบ่ครับครับอันนี้เกือบปีแล้ว ก็ได้เก็บไปเรื่อยอยู่ล่ะยาย ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับ พ่อได้กินอยู่ นี่ครับกับประมาณนี้นะครับสวนผมครับ น้องพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวสิมีลงมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่าเช็ดคลิป เดี๋ยว ว่าจะเป็นคลิปทำอาหารหรือว่าคลิปหยังต่างๆนะครับ แต่ว่าพริกผมพริกงามครับพี่น้อง ต้นมะพร้าวมาปลูกสิบต้นเหลืออยู่สองต้น มันแรงมันบ่นี่ปานใด เอาสั่นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ผมก็สิขอลาไปก่อนนะครับมื้อนี้ หาอยู่อยู่นะกินแรงก่อนว่าจะไปหาไก่มาต้มครับ ไก่อยู่ทงพุ่นล่ะ มึงส่ง อ่ะลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ